สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ เรามาหมายแม่น้ำวังกันนะครับ ซ้ำรอยเดิมครับสำหรับวันก่อน วันนี้จะมีตัวหรือเปล่า น้ำลดลงไปนิดนึงครับ ยังไงก็มาลุ้นไปด้วยกันครับ 7:35 นาที คงจะมีคนมาลื้อกอผักตบครับ ปลาก็เลยไม่ค่อยเข้าครับวันนี้ ดูจากสภาพแล้ว มีเม็ดอยู่เหมือนกันครับ กินเหยื่อหรือเปล่า
นี่เดินมาดูน้ำเห็นมันขึ้นไม่กิน ขึ้นอยู่ แห้งลงเนี่ย
โอ้ยกขึ้นมา อะไรยกขึ้นมา ตอกเบาๆจมหรือเปล่า อะไรเอ่ย อะไรไม่ลง ตอกครับตอก ไหลจมหรือเปล่า เบาๆ มีการแวบเดียวแล้วก็หยุด ตอกยกขึ้นครับ ยังไงต่อครับ โดนแล้วหรือยัง โอ้ยจมตอกยกขึ้น ไม่ติด นิ่งสนิทเลยวันนี้ ขยับกันนิดนึง ตอกลงไปครับจมหรือเปล่า ไหลลง จมอย่างสวยงามแต่ไม่ติดครับ ลุ้นกันใหม่ อาการครับ อะไรเนาะ โอ้ยไหลจมอย่างสวยงามนะครับแต่ไม่ติดครับ ลงไม่ตรงจุดหรือเปล่า ปลาไปอยู่ไหนเนาะ ปลาไปอยู่ไหนหมดเนาะ ออกแล้ว ไหลจมหรือเปล่า ตอกครับตอกจมหรือเปล่าครับค่อยๆกดลงครับ ค่อยกดลงครับ ลากไหลไหม ยังไม่ลง ตอกครับยก ตอกยกตอกยกครับ ไหลหรือเปล่า ไหลไหม ไหลครับ โอ้เป็นปู กลายเป็นปูไปได้ ตอกครับตอกครับยกขึ้นครับ ยกสูงเลย โอ้โห ยกขึ้นครับ อะไรเนาะ โดนแล้ว ปลาขยงครับนะ ครับเป็นปลากดเล็กครับ ปลาหมานเก็บใส่กระชังไว้ก่อน ได้ปลากดน้อยหนึ่งตัวครับ วันนี้จะเจอปลาดุกหรือเปล่าเนาะ ที่แรกคิดว่าเป็นปลาขยงครับ ขึ้นมาแล้วกลายเป็นปลากด แต่ตัวเล็กไปหน่อย ย้ายจุดกันนิดนึง เอา ลงไปโดนเลยครับโอ้โหหลุด โอ้เป็นปลาหมอครับ ไม่ดิ้นเลย 10 โมง ออก จึกหนึ่ง ปลาไปไหนกันหมด ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้1 ชั่วโมงกว่าๆผ่านไปครับปลาไม่เข้าครับ ก็ได้ปลากดน้อยมา1ตัว แล้วก็ปลาหมอหลุดครับ สำหรับเช้านี้ ยังไงไว้โอกาสหน้าค่อยมาดูกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ น้ำก็ลดลงนะครับรู้สึกว่าจะมีน้าๆเขามาแหวกกอผักตบ อะไรแถวนี้ปลาคงไม่อยู่ครับแถวนี้ดูสังเกตจากสภาพน้ำ สภาพทั่วไปแล้วของหมายนี้ คงต้องเว้นระยะไว้สักพักหนึ่งครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะคนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาด้วยคันชิงหลิวหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อๆไปด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ ถือว่ายังมีแต้มครับวันนี้1 ชั่วโมงกว่าๆไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ